สวัสดีครับมาแล้วชมต่อเนื่องนะครับผม โอ้หลังจากพ้นเขตบ้านหนองบึงมาถึงบ้านด่านม่วงคำ นะครับขึ้นกับอำเภอโคกศรีสุพรรณปรากฏว่าฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ แสดงว่าฝนเนี่ยไม่ตกเฉพาะบ้านหนองบึงนะครับ ของนครพนมนะครับพอจากบ้านผมมาก็ตกมาเรื่อยๆแล้วก็มาหยุดที่หนองบึง พอพ้นเขตแดนหนองบึงเข้าสู่ด่านม่วงคำปรากฏว่าฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ ฝนตกครับส่วนหนองบึงนั้นไม่ตกครับเช้านี้นะครับ มาดูครับเช้านี้ที่สกลนครครับ หลังจากที่ผ่านเขตนครพนมมาเป็นสกลนคร ก็มีฝนลงเม็ดนะครับ แต่เป็นฝนแบบเบาบางนะครับแต่ก็ตก สังเกตกระจกรถผมเนี่ยครับ จะมีเม็ดฝนลงมานะครับ ต้องเปิดปัดน้ำฝนเป็นระยะไป นะครับ อากาศเย็นสบายเลยนะครับเพื่อนๆ ปัดน้ำฝนก่อน นะครับตรงนี้เป็นบ้านป่าปอนะครับ ขึ้นกับตำบล ด่านม่วงคำหรือตำบล ด่านม่วงคำนี่แหละนะครับ ฝนนะครับอ่าดูตรงนี้ ช่วงนี้เม็ดหนาขึ้นนะครับตรงนี้ จะถึงลัดคอแต่ที่มองไปทางลัดคอนี่เหมือนฝนจะตกหนักอยู่ นะครับ มองไปเหมือนขาวๆนะครับข้างหน้า เป็นฝนทั้งนั้นนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะไปอ้อมเข้าทางโพนนาแก้วนะครับ ไปอ้อมเข้าโพนนาแก้วทางด้านทิศใต้ นะครับเพราะที่ทำงานผมอยู่ทางทิศใต้ของโพนนาแก้ว ต้องผ่านโคกศรีสุพรรณนะครับ แล้วก็อำเภอเมือง อำเภอเมืองสกลนครบางส่วน ตำบลโคกกองม่วงลายแถวนั้นนะครับ ติดริมหนองหาน ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน นะครับ ที่ทำงานผมติดหนองหานเลย <coughs> น่าจะมีฝนครับ ตรงนี้บ้าน ลัดค้อนะครับก็ยังเป็น ตำบลด่านม่วงคำขึ้นโคกศรีสุพรรณอยู่นะครับ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร นะครับที่นาชาวบ้านก็ไถแปรกันหมดแล้วครับหว่านแล้วก็มีลงข้าวไปแล้ว ข้าวขึ้นเป็นต้นแล้วก็มีครับ นี่ครับแถวนี้เขียวแล้ว มีฝนลงเม็ดหนาพอสมควรครับช่วงนี้ เนี่ยครับที่ผมมองมาว่ามันเป็น เป็นฝนนะครับขาวๆใช่จริงๆครับดูครับ ตกแรงพอๆกับที่บ้านผมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ไม่ตกเฉพาะหนองบึงนะครับ พื้นที่ไม่กี่ตารางนะครับ ที่เหลือตกหมดนะครับวันนี้แปลกมาก หรือว่าพี่น้องหนองบึงปลูกตะไคร้เอาปลายลง <laughs> บ้านอื่นตกหมดเลยครับ ดูท้องฟ้าครับ เมฆก้อนมหึมาเลยครับอยู่ข้างบน น่าจะตกนานนะครับเนี่ย สภาพอากาศนะครับสกลนครนครพนมอีสานตอนบนวันนี้ฝนนะครับ โอ้ดูน้ำขังนะครับเดี๋ยวล้างล้อรถก่อนดีกว่า อ่า โอ้รถคันนี้แซงเราไปครับดูน้ำสาดน้ำเลย ตกแรงครับตรงนี้ครับก็ ลงปกเปกแล้วครับ ในลัดคอมานะครับก็จะเป็นบ้านโคกสูง ตรงนี้หนองน้ำใสก็ยังมีฝนนะครับ บ้านนี้นะครับก็จะเป็นเขตอำเภอเมืองสกลนครแล้วนะครับทีนี้ นะครับผม บ้านโคกสูงนะครับ มาดูครับว่าอำเภอเมืองจะมีฝนไหม หลังจากโคกศรีสุพรรณนั้นมีฝน ก็ยังมีฝนนะครับอำเภอเมืองครับ บ้านโคกสูง อันนี้น่าจะเป็นตำบลม่วงหลาย สภาพครับ ฟ้าเริ่มเปิดครับแถวนี้ฟ้าเริ่มเปิดสังเกตครับ พระอาทิตย์เริ่มโผล่จากก้อนเมฆลงมาแล้ว เป็นวิวที่สวยงามพอสมควร ฝนเริ่มบางแล้วครับตรงลัดคอได้แรง มาโคกสูงเริ่มบางครับ น่าจะตกไปแล้วนะครับดูสังเกตน้ำที่ขังอยู่เนี่ย ตกจนหยุดแล้วล่ะนะครับตกหนักๆจนหยุดแล้วล่ะ ตอนนี้ ถึงบ้านโคกกองครับ ปรากฏว่า ฝนได้หยุดไปแล้วนะครับมีลงเม็ดเบาบาง ไฟแดง หยุดทำงาน โอ้เขาเอาเอาออกนะครับ เขาเอาไฟแดงออกนะครับเมื่อวานผมไม่ได้ผ่านมานี่ครับเสาไฟแดง น่าจะมีการพัฒนา ถนนให้กว้างขึ้นหรือยังไงครับผม ปกติตรงนี้จะมีไฟแดงนะครับ ผมเลยแปลกใจอยู่เอ๊ะทำไมไม่มีไฟแดง เสาไฟแดงต่อหม้อเมื่อกี้เขาขุดไปแล้วครับ <coughs> หรือว่าเขาจะขยายถนน หรือยังไงไม่ทราบ หยุดแล้วครับฝนตรงนี้หยุดแต่ว่าตกสภาพดูแล้วน่าจะตก ตอนเช้าตรู่ ช่วงนี้จะแปดโมงนะครับ <coughs> เจ็ดโมงครึ่งฝนหมดแล้วครับ มาลุ้นกันนะครับ ข้ามอำเภอเมืองออกไปอำเภอโพนนาแก้วจะมีฝนไหมนะครับ ไปทำงานแต่ละครั้งผ่านหลายอำเภอมากนะครับ เริ่มตั้งแต่อำเภอวังยาง อำเภอโพนนาแก้วแล้วก็หักเข้าอำเภอโคกศรีสุพรรณ มาอำเภอเมืองนะครับแล้วก็จะกลับเข้าไปอำเภอโพนนาแก้วใหม่ นะครับ สภาพน้ำเจิงนองครับผม สกลนครเช้านี้ครับ อัปเดต ข่าวท้องถิ่น <laughs> ประชาสัมพันธ์ข่าวท้องถิ่น ฟ้ายังปิดนะครับยังปิดเริ่มเริ่มมี แสงโผล่ออกมาบ้างนะครับแต่ดูเมฆยังหนานะครับทางฝั่ง มองไปไกลๆจะเป็นทางนครพนมนะ ตอนนี้ก็จะมีพืชเศรษฐกิจนะครับข้าวโพดนะครับขายทั้งปีเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องแถวนี้ครับปลูกข้าวโพดข้าวโพดนะครับ ผักผลไม้ก็มีมะม่วงสุกนะครับช่วงนี้ มาลุ้นกันนะครับ ข้ามไปเขต อำเภอโพนนาแก้วจะมีฝนไหมนะครับ หมู่บ้านแถวนี้จะเรียบฝั่งหนองหานนะครับ จะอยู่ใกล้ๆหนองหาน อีกอาชีพหนึ่งก็คือหาปลานะครับหาปลาขาย บ้านโคกกล่อมนะครับผม ไม่ได้ขับเร็วครับผมขับแค่ สี่ห้าสิบแค่นั้นเองนะครับผม อ๋อร้านนี้ไม่ยังไม่เปิดครับวันนี้ปกติวางข้าวโพดขายเต็มเลยครับ พอข้ามสะพานลำน้ำก่ำไปก็จะเป็นเขตอำเภอโพนนาแก้ว นะครับมาดูว่าจะมีฝนไหมวันนี้ ส่วนอำเภอเมืองนั้นตกแล้วครับหยุดไปแล้ว ดูสภาพน้ำยังขังอยู่ตามถนน ชาวบ้านก็เริ่มออกจากบ้านนะครับไป ทำการเกษตรปศุสัตว์เกี่ยวยงเกี่ยวยาแล้ว โอ้ ตกตกคลื่นถนนครับขออภัยครับ เอาละครับเขตแดนโพนนาแก้วนะครับ กับอำเภอเมืองครับ สะพานแห่งนี้ครับผม นี่ครับวัวเริ่มออกหากินหญ้าได้แล้วครับผม อ่า มาลุ้นกันข้ามสะพานเขตแดน นะครับสะพานลำน้ำก่ำ ไปอำเภอโพนนาแก้วแล้วครับ ผมข้ามกลับไปกลับมานะครับข้ามสะพานลำน้ำก่ำสองเที่ยวนะ เที่ยวแรกข้ามตรงบันดาล กลับเข้าไปอำเภอโคกศรีสุพรรณแล้วก็หักมาอำเภอเมืองแล้วกลับเข้ามาใหม่โพนนาแก้ว ปรากฏว่า ก็ดูร่องรอยแล้วฝนก็ตกนะครับเมื่อเช้านี้ บ้านบึงศาลา ฝนตกเหมือนกันนะครับนี่ ดูน้ำยังขังอยู่ครับ ตกตอนเช้าตรู่ดีครับสายๆมานิดหนึ่งก็ให้ชาวบ้านได้สัญจรไปมาสะดวกหน่อย ก็ได้ข้อสรุปนะครับ ว่าฝนตก นะครับฝนตกเหมือนกันนะครับ ตกเหมือนกันอำเภอโพนนาแก้วก็ตกแสดงว่าสกลนครตกหมดนะครับ นครพนมก็ตกยกเว้นบ้านหนองบึงนะครับผม <laughs> ผ่านมาแห้งนะครับไม่ตกขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ นี่ครับมาถึงบ้านบึงประชาราษฎร์ครับไปบึงศาลาครับขอไป มีสองบึง ตกเหมือนกันครับ ได้ข้อสรุปว่า ตกครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ